โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นสำคัญกันเลย เออ ก็คือหมวก Evil Hat เตรียมตกกระป๋องแล้วหรือเปล่านะครับ เออ หลายๆคนก็จะแนะนำให้ขาย Evil Hat ทิ้งนะครับ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีไม่ใช่อนาคตข้างหน้าสิ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีหมวกอีกหลายใบนะครับที่มาแทน Evil Hat ใบนี้ได้นะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเรายังมี Master Skill สอง ที่ยิงเป็นธาตุไฟด้วยนะ แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เน้นธาตุ Ghost มากนักในอนาคตหรือเปล่า เออ ทีนี้ก็เลยมีหลายคนเชื่อว่า เออ มันน่าจะตกกระป๋องแล้วหรือเปล่า งั้นก็ขายไปเลยละกัน เพราะว่าการที่มันบวก Ghost ขึ้นมาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Every Refine ก็คือทุกๆตีบวกจะบวก Ghost อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ อย่างใบนี้แค่ตีบวกหกเนี่ย ได้ Ghost ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ เนี่ย ก็ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าแล้ว เออ มีรูนะ อันนี้มีรู ได้ ยี่สิบ กว่า M แล้ว จริงๆ ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้มัน ยี่สิบเอ็ด M นะ อันนี้คือน่าจะราคาตกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันว่า เฮ้ย ไอหมวก Ghost ใบเนี้ยมันตกกระป๋องแล้วจริงหรือเปล่า เพื่อนๆจะได้ไปตัดสินใจถูกที่จะรีบขายมันก่อนที่มันจะตกกระป๋อง หรือว่ามันยังใส่ได้อยู่ เออ แล้วราคาที่เพื่อนๆถือเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เนาะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาเทียบกันก็คือมีหมวก Evil Hat นะ บวกหก เราจะไม่ใส่การนะ เออ มี White Knight Helm นะ อันนี้ก็คือเป็นหมวกตีบอสนะครับ ก็คืออยู่ในเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเค้กให้เรามาได้แลกกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปทำแยกก็ได้เนี่ย ไอหมวกใบเนี้ยก็บวกตีบอสตี เอ็ม วี พี เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะบวกตีแรงขึ้นอีกเนาะ อ่ะ แล้วก็โดนมอนชนิดพวก เอ็ม วี พี มินิอะไรเงี้ยเบาลงด้วย เออ อ่ะ ส่วนใหญ่ทุกใบที่เอามาเทียบเนี่ย เอ็ม เอ ที เค ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ อ่ะนะครับ แล้วก็อันนี้มี M-Pen สาม เออ อันนี้เป็นหมวกที่แบบเราได้จาก Battle Pass เลยนะ Crown of Light นะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่า แล้วก็แถมยังมีความสามารถก็คือมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะลด Magic ศัตรูนะครับ Magic Reduce นะ เออ ก็คือศัตรูจะโดนเวทแรงขึ้นแหละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมา test กันจริงๆอีกทีหนึ่งนะ เพิ่มเติม Magic Cloud นิดนึงครับ ได้ตอน Battle Pass Level สิบ นี่เห็นไหมเออ แต่เราต้องเติมเป็นเอ่อ Collection Edition ด้วยนะ เราถึงจะได้หมวกใบนี้มาฟรีๆนะครับ ก็ใครที่เติมอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเนาะ เออ หรือว่าใครที่แบบดูคลิปนี้ยังไม่ได้เติมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมแล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้หมวกไปใช้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูกัน เริ่มต้นเลยเนี่ย เราจะยิงด้วยตัวเปล่าก่อน แล้วเราก็มาดู stat กันนิดนึงนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้พอเห็นภาพนะครับว่าตัวละครของผมกับเพื่อนๆเนี่ยมีค่า status ต่างกันยังไงนะ จะได้ไปบวกลบคูณหารถูกว่าอะไรคุ้มไม่คุ้มนะ อ่ะ เอ็ม เอ ที เค แปดพันห้าร้อย นะครับ ขออนุญาตมี M-Pen เท่าไหร่นะฮะ M-Pen สิบแปดจุดห้า นะ แล้วก็มีลดลงลดไล่อะไรประมาณนี้ที่เหลือก็จะประมาณนี้นะ มี M-Dam ก็คือ เอ็ม เอ ที เค เนาะ ถ้าเล่นเวอร์ชันภาษาไทย อ่า แล้วก็มี Ignore Defense อะไรอย่างเงี้ย ส่วนวันนี้เนี่ย monster ที่เราจะทดสอบกันเนี่ยก็แน่นอนนะครับ เป็นทานายากแล้วกันนะ เพราะว่าเรามายิงดันนี้บ่อยพอสมควรนะครับ ยิงยิงบ่อยสุดๆเลยนะครับ เราก็ test กับทานาที่เป็นยากแล้วกันเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิป test Magic Defense เนาะ เออ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดลงกดไลค์กันได้นะฮะ เดี๋ยวเรา test กันด้วยวิธีการที่เราจะยิงเป็น Spirit Combo แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดู damage ที่สูงสุดหลังจากใช้ไวอิมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ การที่เราไม่ได้ใส่หมวกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Spirit Combo กันว่า damage ที่ยิงได้สูงสุดหลัง White Im เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยจากที่สังเกตก็คือ เก้าหมื่นสองพัน คีไม่คีก็คือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน นะ อันนี้ก็คือเราไม่ได้ใส่หมวกอะไรเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูหมวก Evil Hat บวกหกนะครับ มูลค่าประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะ เออ อันนี้ก็คือผมก็เล็งๆอยู่จะขายมันดีไหมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง อ่า damage คีนิ่งหรือยังนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กับ หนึ่งแสนนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กับ หนึ่งแสน เดี๋ยวผมจดก่อน เรียกว่า damage เนี่ยแทบจะต่างกันประมาณ สิบเค จริงๆเลยนะครับ จากที่ดู damage ของหมวก Ghost ใบนี้แล้ว อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูหมวกใบถัดไปกันบ้าง ก็คือ White Knight Helm ของเรานะครับ White Knight Helm เอามาตีบอสโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวดูกันว่าเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห White Knight Helm เก้าหมื่นสองพัน กับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เห็นไหม เออ damage คีหนึ่งแสนหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆครับ เยอะกว่า Evil Hat ที่มีมูลค่าเขาจะพูดว่าไงดี เยอะกว่า Evil Hat อีกนะ เดี๋ยวดูก่อนมูลค่ามันเท่าไหร่วะ White Knight Helm เออ ออฟก็คือไล่ๆกันนะ เอ็ม เอ ที เค ต่างกันหลักหน่วยเท่านั้นเองนะเรามาดูกัน E White Knight Helm เนี่ย สิบเอ็ดเค เท่านั้น เออ แล้วก็ยิงได้ทุก skill แต่ว่าจะยิงมอนที่เป็นมอนปกติไม่ได้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อเสียแล้วกันนะ ก็ตามราคานะครับ แล้วก็ลดหย่อนกันลงมาได้นะ อ่ะ ถัดมาคือหมวกใบนี้ Crown of Light นะครับ เราก็ต้องยิงให้มันมีโอกาสติดลด damage เอ่อ Magic Reduce ของศัตรูก่อนนะ แล้วก็จริงๆ แล้วมันมีโอกาสลด Move Speed อีกนะ เออเนี่ย Reduce Target Magic Reduce เนี่ย เออ อะไรสักอย่าง อ่ะ ยาว อ่ะ เอ็ม เอ ที เค ไล่ๆกันนะครับ อันนี้ M Pen นะ M Pen สาม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ที่ได้จะประมาณไหนนะครับปั๊บคิอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับ เดี๋ยวเรายิงสักนิดนึงเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเลขมันนิ่งแล้วนะครับ นี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหมือนกันเห็นไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เออ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของหมวกใบนี้เนี่ย มันไม่มีราคาอยู่แล้วเนาะ แน่นอนว่ามันต้องเติม Battle Pass ได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ได้เอ่อสิ่งนี้มาเนี่ย ก็สามารถไปเอ่อเอามาใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบวกหกก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับ อันนี้เอามาแค่เพื่อฝากสมุดขำๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยน่าจะมีคำถามอีกเยอะอีกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่อีกเยอะ เกี่ยวกับหมวกเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมหา สาม ใบนี้ไม่ได้เลยครับ แล้วถ้าผมใส่ใบอื่น มันจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นใบนี้ไหมบวก เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็น Lunar Clip นะครับ ผมว่า เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ใบอื่นๆ ก็มีความสามารถคล้ายๆแบบนี้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหามาลองได้ เออ เดี๋ยวผมจะลองให้ว่าความต่างเนี่ยมันคือประมาณไหนนะ อันนี้ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก เอ็ม เอ ที เค สี่สิบสี่ นะ อาจจะต่างกับใบอื่นๆ พอสมควรนะ แต่อันนี้จะเป็น เอ็ม เอ ที เค เพียว เอ เอส พี ดี ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับในการทดลองครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายิงได้เทียบเท่าหมวกใบอื่นหรือเปล่า เออ อันนี้คือ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอ damage นิ่งนิดนึงนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน กับ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับโอเคครับ และนั่นคือผล test นะครับสำหรับหมวก Lunar Clip นะครับหรือว่าหมวกที่บวก เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คงจะเป็นหมวกนะครับที่อยากจะฝากไว้อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือของทัตซึมากินะครับหรือ Terrible Tornado นะหมวกใบนี้เนี่ยจะได้มาจากช่วงกิจกรรมที่ collab กับ One Punch Man นะครับ จะสังเกตว่าหมวกใบนี้บวก Ghost Damage สิบเปอร์เซ็นต์ใบนี้เนี่ย เรียกว่าแทบจะได้มากันฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเราผมจะยิงให้ดูแล้วกันนะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ เรียกว่าถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ควรจะเท่าเท่ากับในส่วนของ Evil Hat เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของหมวกใบนี้เนี่ยคือมันไม่มีรูนะครับเนี่ย เอ็ม เอ ที เค อาจจะต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยมันไม่มีรูนะ แน่นอนว่าเราอาจจะใส่การ์ดสุดเทพของเราอย่างการ์ดบาทไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ damage ที่ยิงได้เนาะเนี่ยได้ เก้าสิบเก้า เค กับ เก้าสิบ เค เนาะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าทำไม damage มันต่างเยื้องๆกันนิดนึงนะ แต่ว่าหมวก Evil Hat อะอย่างที่เห็นว่ามันบวกสิบ เอ่อ มันบวกหกเนาะ มันน่าจะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ แต่อันนี้จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Ghost Damage ไม่แน่ใจว่าพอแปลออกมาแล้วมันตรงกันหรือเปล่าเนาะ อ่ะ นี่ก็คือ Ghost Damage แต่ว่าอันนี้จะเป็น Ghost เอ ที เค นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ แต่น่าจะต่างกันตรงที่ เอ็ม เอ ที เค ที่ห่างๆกันเกือบ สิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะดูแกว่งๆไปบ้าง อ่ะ เพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยก็สามารถเอามาทดแทนกันได้นิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะ ฝากไว้สำหรับแบบสายฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบๆมาใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ โอเคครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าในสี่ใบนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึง เออดูจากตารางเลยผมว่าไล่ไปทีละใบ ก็คือถ้าเราใส่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเรายิงประมาณแบบ แปดหมื่นสี่พัน เนาะหรือว่า เก้า เวลาคีเนี่ยก็คือ เก้าหมื่นสองพัน เออถ้าเราใส่หมวกขึ้นมาเนี่ยเป็น Evil Hat บวกหก ซึ่งมันจะบวก Ghost Damage ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ามันก็บวกเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะพูดว่าไงดีก็น่าจะเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะ Ghost ซึ่งข้อดีเนี่ยถ้าเทียบกับหมวกทุกใบที่มีมาเนี่ยในในที่เราเอามาเทียบกันวันนี้เนี่ยก็คือมันยิงได้ทุกตัวเออไม่ต้องล็อกว่าเป็นเผ่านู้นเผ่านี้เป็นบอสไม่บอสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อเสียคือมันยิงได้แค่ Ghost การมาของ skill Master Skill สองเนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะเพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยังยิง Ghost กันอยู่หรือเปล่าในเมื่อ skill ไฟมันโคตรแรงขนาดนั้นแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันแต่ผมว่ามูลค่าใบนี้มันค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะ มาใช้ใบนี้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องคำนึงถึงงบประมาณนิดนึงนะครับถ้าใครงบไม่เยอะก็อาจจะผ่านๆไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมีโอกาสมาในเค้กเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามันมาตีก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ราคามันยังสูงมันยังไม่ลงใดดันเค้กนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตีได้เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ damage ก็จะหักลบกันไปนะผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงบวกลบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะถัดมาก็คือ White Knight Helm ใบนี้เนี่ยผมว่าดูจากราคาแล้วเท่าไหร่เอง สิบเอ็ด เอ็ม ผมว่ามันค่อนข้างดูดีเออเพราะว่ามันเล่นได้ทุกมอนที่เป็นบอสเนาะแล้วก็ค่อนข้างมีราคาที่ถูกเออหาตีได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคแล้วเราโดนบอสเบาลงด้วยนะจริงๆแล้วเวลาเราไปเล่นดันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรถ้าเทียบกับราคานะครับแล้วก็อาจจะเผลอๆเนี่ยเป็นตัวคูณที่แรงกว่า Ghost ด้วยนะครับเก็บไว้เล่นตอนที่มี Master Skill สอง หรือเอาไว้เล่น Auto เอ เอ ก็ยังได้นะครับถ้าเรา เอ เอส พี ดี พอแล้วซึ่งน่าสนใจมากนะครับใบนี้เอออันนี้ก็คือจากมุมมองของผมแล้วกันนะข้อดีข้อเสียถ้าเพื่อนๆเห็นต่างกันยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้แนะนำเพื่อนๆท่านอื่นนะเผื่อเขามาอ่านคอมเมนต์อ่ะอีกใบหนึ่งผมเรียกว่า Crown of Light แล้วกันนะ ใบนี้ก็ผมว่ามันก็ดีนะเออ M Pen แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวคูณไหนมันมันแรงกว่ากันแต่จากผล test เนี่ยมันมี damage ที่ไล่เลี่ยกันกับ Evil Hat ที่ระดับบวกหกเลยนะ แล้วก็ White Knight Helm ซึ่งไอเนี้ย Crown of Light อะ damage มันอาจจะไม่ได้นิ่งเนาะแต่ว่ามันก็ในราคาที่เราแทบจะได้มาฟรีสำหรับ Battle Pass แต่ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เอาไปใช้ใน Guild War เนี่ยน่าจะปั่นป่วนพอสมควรเพราะว่า Spirit Combo มันยิงกระจายเนาะอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เราใช้ Spirit Combo แล้วกันเนาะเออแต่ว่ากรณี Master Skill สองเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปออลองคำนวณดูหรือว่าเป็นสาย เอ ก็ต้องลองคำนวณดูนะ ถัดมาหมวกที่บวกแค่ M เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเอามันไปเก็บเลยเออผมว่ามันแบบแทบจะแบบบวกไม่เยอะอะลองเทียบดูกับใส่ไม่ใส่อะ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเพิ่มมาหลักไม่กี่พัน damage อันนี้คือน้อยมาก หรือไม่แน่ใจว่า เอ็ม เอ ที เค ผมอะมันอยู่ระดับ แปดพัน กว่าๆก็เลยไม่เยอะหรือเปล่า แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่แบบ เอ็ม เอ ที เค ระดับ หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน อะไรเงี้ยถ้าใส่อันเนี้ยอาจจะแรงแบบเวอร์ๆก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ลองไป test กันดูแต่ว่าตัวผมอะ test แล้วมันได้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่า Evil Hat มันยังมีประโยชน์อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเปลี่ยนไปใส่ใบอื่นที่เป็นหมวกทางเลือกแทนแล้วก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นต่อได้นะอ่ะผมก็ test มาให้ระดับหนึ่งแล้วถ้าผิดพลาดยังไง หรือว่ามีใครจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงก็ฝากช่องของ Xier Channel แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับช่องกำลังเติบโตนะฮะขอบคุณมากวันนี้เราพบกันใหม่นะครับในไลฟ์หน้าๆหรือว่าในคลิปหน้าๆก็รอติดตามกันได้เลยนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ